รัฐมนตรีพาณิชย์พลเอกฉัตรชัยสาลิกัญญะบอกว่าได้หารือกับบริษัทคอฟโก้รัฐวิสาหกิจของจีนในโอกาสที่นายกรัฐมนตรีเดินทางประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่มความร่วมมือเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปกที่ประเทศจีนเมื่อสัปดาห์ก่อนโดยได้เสนอให้คอฟโก้พิจารณาซื้อข้าวจากไทยสองล้านตันและยางพาราอีก สองแสน ตันซึ่งเป็นการซื้อขายแบบรัฐต่อรัฐหรือ จี ทู จี ซึ่งซื้อผ่านคอฟโก้เพียงรายเดียวเท่านั้น เพื่อป้องกันการทุจริตเหมือนที่ผ่านมาโดยขณะนี้อยู่ระหว่างการเจรจาน่าจะได้ข้อสรุปภายในสองสัปดาห์และหากคอฟโก้ตกลงซื้อข้าวจากไทยเพิ่มเติมสองล้านตันมีการลงนามในระดับรัฐมนตรีระหว่างกันภายในเดือนธันวาคมนี้ ส่วนกรณีพันธสัญญาที่ส่งข้าวให้กับคอฟโก้จากรัฐบาลชุดที่แล้วหนึ่งล้านตันนั้นได้มีการจัดส่งให้คอฟโก้แล้ว สามแสน ตันเหลืออีก เจ็ดแสน ตันก็จะเร่งส่งมอบเร็วขึ้น
อันนี้ เราค้าขายกับจีนในเรื่องข้าวนี่ผ่าน บริษัทคอฟโก้นะครับผมต้องต้องย้อนกลับไปว่าเรา เราค้าขายกับจีนนะครับ ในระบบรัฐต่อรัฐนะครับซึ่งก็คงจะต้องผ่านคอฟโก้ บริษัทเดียวนะครับวันนี้เราส่งข้าวให้คอฟโก้แล้ว สามแสน นะครับเราก็จะมีพันธะกรณีที่เราจะต้องส่งเพิ่มเติมอีก เจ็ดแสนนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่รัฐบาลที่แล้วได้ทำไว้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่าใน เจ็ดแสนเนี่ยเราคงจะต้องเร่งเร่งรีบในการส่งนะครับการเราเราส่งข้าวนะครับให้จีนเนี่ยก็เป็นระบบนะครับทำทั้งสองฝ่ายก็เป็นระบบเรามี surveyor ที่จะดูดูตั้งแต่ต้นทางนะครับว่าถ้าต้นทางแล้วเรียบร้อยดีแล้วอะไรนี่นะครับ ตรวจสอบร่วมกันนะครับ
ส่วนกรณีที่คณะอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการรับจำนำสินค้าเกษตรระบุว่ามีข้าวเหลือในสต็อก สิบเก้าล้านหนึ่งแสนล้านตันนั้นเป็นตัวเลขที่คำนวณถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปีนี้เท่านั้นแต่หลังจากที่ตัวเขาเองมารับมอบหมายงานในตำแหน่งรัฐมนตรีพาณิชย์ข้าวในสต็อกได้มีการระบายออกจนเหลือในสต็อก สิบแปด ล้านตันซึ่งการระบายจะยึดตามกรอบยุทธศาสตร์ที่คณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวหรือนบข.มีมติไว้โดยเร็วๆนี้คณะอนุกรรมการพิจารณาการระบายข้าวจะเสนอกรอบการระบายข้าวรอบใหม่ให้นบข.พิจารณาทั้งนี้ยืนยันว่าการระบายข้าวในสต็อกรัฐบาลจะไม่กระทบต่อราคาข้าวเปลือกในประเทศที่กำลังทยอยออกมาครับ